คุณเชื่อไหมแค่ผมพูดเรื่องอะไรก็ตามพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านจะเปิดทางในคำสอนที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่เราบอกเสมอ น้อมกราบหลวงปู่เหรียญวรลาโภครับ พระอรหันตเจ้าที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยนิมนต์ ให้มาพักที่พระตำหนักจิตรลดาและโหฐานเพื่อแสดงธรรมเสมอๆครับ หลวงปู่เหรียญวรลาโภสอนเราว่า เราก็เกิดในโลกนี้เพื่อมาสร้างบารมี ไม่ใช่ว่ามาเกิดเล่นๆ จะเกิดมาแค่เกิดแสวงหาความสุขสนุกชั่วคราวไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ชีวิตมันเป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของแน่นอน โลกนี้มันเป็นแค่ทางผ่านเท่านั้นเองละ เกิดมาเพื่อสร้างบารมีก็อาศัยบุญบารมีนำดวงจิตนี้ให้พ้นทุกข์ไปตามลำดับนะ น้อมกับพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่เหรียญวรลาโภด้วยเสียงกล้าวไกลใจจิตวิญญาณครับลูกขอนำเสนอธรรมทานนี้ครับ สาธุสาธุสาธุครับ ตามนี้เลยนะ แคปไว้นะลูกๆทุกคน คุณทั้งหลายครับ ในเรื่องราวอันเราเชื่อมโยงกันอยู่ มีคำที่ พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านบอกไว้ว่า เมื่อใดที่เธอวุ่นวายจงสวดมนต์ เมื่อใดที่เธอมืดมนจงภาวนา เมื่อใดที่จิตโกรธจิตเกลียด จงแผ่เมตตา เมื่อใดที่ทุกข์ทับถมนักหนาจงปล่อยวางครับ สี่วิธีการนี้พ่อแม่ครูอาจารย์สอนไว้ชัดเจน ชีวิตวุ่นวายปั๊บสวดมนต์ชีวิตเหมือนจะมืดมนภาวนา จิตเริ่มโกรธเริ่มเกลียดให้แผ่เมตตา เมื่อใดทุกข์ทับถมนักหนาจงปล่อยวาง มันจะแก้ได้เป็นลำดับลำดานี่คือเครื่องมือในการต่อสู้กับทุกข์ครับ ทุกข์นั้นเป็นธรรมดาในการเกิดขึ้นมาในชีวิต ทุกคนมีทุกข์เป็นสม่ำเสมอ แต่เราจะก้าวข้ามทุกข์ได้ ด้วยความเพียร คุณทั้งหลายครับ เมื่อหลายวันก่อน มี ภาพที่ ผมได้มาจากเพจนะ คุณได้ยินข่าวเรื่องของคนขับรถ BM แล้วก็ชนแม่ที่ไปรับลูกกลับจากเรียนพิเศษใช่ไหม คุณก็ อาจจะได้ยินได้ฟังแล้วมันเป็นข่าวของอุบัติเหตุโดยทั่วๆไปนะ แต่สำหรับผมนั้น ผมได้ภาพจากเพจของอิซอขยี้ข่าวมาเขาได้ภาพจากกู้ภัยมา มันเป็นภาพที่แม่คนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับลูก ไปเตรียมอาหารสำหรับลูกจะได้กินวันรุ่งพรุ่งนี้เช้า เป็นขนมปังนะ เป็นเครื่องแบบเป็นกระเป๋านักเรียน เป็นรองเท้าเป็นเข็มขัด แต่ร่างที่นอนอยู่ข้างถนนนั้นไม่มีโอกาสนั้นนะคุณ ภาพนี้คือสะเทือนใจผมมากผมเอามาสอนลูกๆแหละ บอกว่าลูกเอ้ย ยามใดที่ลูกได้มีโอกาสกินจงกินให้เต็มที่ยามใดที่มีโอกาสใช้ชีวิตจงทำให้เต็มกำลังยามใดที่มีโอกาสทำความดีอย่ารอรีที่จะทำ ไม่งั้นวันหนึ่งลูกอาจจะไม่มีโอกาสอะคุณนี่คือภาพจากมุมกล้องของกู้ภัยอะคุณ ขนมปังที่ยังไม่ได้แกะห่อเตรียมไปสำหรับอาหารของลูกในวันรุ่งพรุ่งนี้แต่เด็กนั้นไม่ได้กินแล้วครับ กระเป๋าเด็กที่เพิ่งกลับจากโรงเรียนรองเท้า นักเรียน ความเร็วของรถตอนชน200กว่ากิโลเมตรนะคุณ เท่ากับตกตึกเป็น10ชั้นน่ะ คุณที่ได้เห็นภาพนี้นะ คุณจะรู้ทันทีว่าชีวิตคุณมีค่ามากๆครับ มีค่าอย่างไม่มีประมาณไง ที่เราได้ทำอ่ะ วันนี้ลูกๆผม เพิ่งเสร็จภารกิจจากการกราบสักการะพระธาตุเขี้ยวแก้วนะครับพระธาตุที่ท้องสนามหลวงคุณป้าพี่เลี้ยงพาไป คุณป้าบอกว่า ยามกลางคืน ป้ากับแม่ไม่มีเวลาที่จะพาเฮียไปได้ถ้าไม่ใช่วันหยุด แต่แม้เป็นวันหยุดก็ไปไม่ได้เพราะป้าจะต้องสื่อสารกับญาติธรรม ป้าขอเป็นแม่คนที่สอง พาเฮียกับน้องไปสร้างบุญ แล้วก็ไปกันฮะ เฮียบอกว่าประทับใจมากนะป้าเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเฮียบอกเฮียส่งเสียงกลับมา ก็ โมทนาบุญกับลูกๆนะฮะโมทนาบุญกับลูกๆที่ได้สร้างบุญกุศล ทุกประการในนามของบิดาและมารดาของ ลูกๆในครอบครัวธรรมปัญญาก็ โมทนาสาธุการครับ คุณจำภาพไอ้ขนมปังของน้องเขาให้ดีรองเท้าและกระเป๋านักเรียนนั้นให้ดีเมื่อกี้ เราไม่รู้ว่าวันสุดท้ายเราจะมาวันไหนไงไม่รู้ว่าตอนไหนจะหมดโอกาส คนที่ประมาทจึงได้พลาดในโอกาสในการสร้าง ถ้าเขารู้ว่ามันจะเป็นวันสุดท้ายเขาจะไปอยู่ตรงนั้นกันไหม ไม่มีใครรู้ไงคุณ วันนี้มีภาพที่ส่งมาแต่ผมเอาขึ้นเฟซไม่ได้เพราะว่าเป็นภาพที่ คุณหมอสู้ดีว่า ท่านได้เป็นอาจารย์ใหญ่คุณหมอกฤษไทย ปรากฏภาพเป็น อาจารย์ใหญ่นายแพทย์กฤษไทยธนสมบัติกุล เป็นโครงกระดูกของท่านนะ แบบบริบูรณ์ร่างกายสูงใหญ่ แข็งแรง จากไปด้วยมะเร็ง ปอดเนาะ เจ้าของแรงบันดาลใจสู้ดีวะสู้กับโรคมะเร็งร้ายแต่ว่า คนเรามันก็มีเวลาจำกัด ก็ อย่างนี้แหละ โมทนาบุญกับนายแพทย์กฤษไทยธนสมบัติกุลทุกประการดวงจิตของคุณหมอจะอยู่ที่ใด ขอบุญของธรรมปัญญาจงส่งไปให้คุณหมอได้โมทนาสาธุการและพวกเราก็โมทนาสาธุการในบุญของคุณหมอจงเป็นบุญเกื้อกูลเชื่อมโยงกันด้วยความปีตินั้นเทินสาธุสาธุสาธุ คุณทั้งหลายครับในเรื่องราวของการ เล่าสู่กันฟังนำส่ง มันมีเรื่องบุญเรื่องกุศลที่ปรากฏเกิดขึ้นเยอะแยะครับ ในบุญในกุศลนั้น มีงานวิจัยที่บอกว่าณเวลานี้นะครับ มนุษย์ของเรา มีการทดลองเพื่อการจะยืดอายุของมนุษย์ในโลกอนาคต พยายามจะเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาปรับแก้ไขยีนแล้วก็ปรับปรุงการทำงานของเซลล์ในระดับที่ลึกซึ้งที่สุด แต่แนวทางนั้นน่ะมันจะมีอยู่ในระบบที่เขาเรียกว่าเทโลเมียร์ครับ เทโลเมียร์เนี่ยเป็นโครโมโซมที่ ทุกครั้งที่มันแบ่งตัวเนี่ยตัวเซลล์มันจะทำให้สายปลายโครโมโซมมันสั้นลง สั้นลงก็ทำให้ระบบของร่างกายมีความแก่ชราและทำให้เกิดความเสื่อมได้ง่าย นักวิทยาศาสตร์พยายามจะซ่อมแซมเทโลเมียร์ให้มันยาวขึ้นได้เรื่อยๆทำยังไงถึงจะแก้ไขเกี่ยวกับยีนความชราเขาค้นพบยีนหลายชนิดเช่น FOXO3 SIRT1 P53 และกระบวนการชราต่างๆมันมีกลไกของมันหมดครับ ปรากฏว่านักวิทยาศาสตร์พยายามจะกำจัดเซลล์เสื่อมสภาพ คือเซลล์ที่แบ่งตัวไม่ได้ละเป็นเซลล์ที่ พาให้เนื้อเยื่อรอบๆเสื่อมจะหาวิธีกำจัดเขาทดลองเรื่องไมโตคอนเดรียในการทำให้พลังงานในเซลล์ทดลองทุกสิ่งทุกอย่าง คุณทั้งหลายครับ สถานะในปัจจุบันครับ ทดลองในหนู พบว่าสามารถชะลอการเสื่อมของเซลล์ได้ และหนูนั้นอายุยืนขึ้นจริงๆฮะ ทดลองในมนุษย์ยังไม่มีรายงานโดยตรงเพราะ มันเป็นข้อจำกัดหลายอย่าง แต่ปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์ จึงบอกว่า แม้ จะซ่อมแซมด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์เพียงใด มันยังไม่อาจสู้กระบวนการที่สร้างขึ้นในร่างกายมนุษย์ ด้วยตัวเอง นักวิทยาศาสตร์ยืนยันนะครับว่า มนุษย์ใดที่มีการดูแล สภาวะของจิตใจที่ดี การกินอาหาร ออกกำลังสภาวะอารมณ์การปรับสภาพจิตสภาพใจการรับมือกับความเครียดและสถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่ดี พูดกันรวมๆง่ายๆคือคนที่มีสติปัญญา เขาจะใช้สติและปัญญาในการพิจารณาสิ่งที่เขากินที่พระพุทธเจ้าบอกว่าภิกษุทั้งหลายจงพิจารณาอาหารก่อนขบฉันเถิด ไม่ใช่ว่ายัดใส่ปากทุกคำใช่ไหม จะฉันอะไรขบฉันเท่าไหร่คำนวณ แต่ไม่ได้เลือกขบฉันแบบว่า เอาสิ่งนี้ไม่เอาสิ่งนั้นทุกอย่างก็ลงรวมในบาทเดียวอย่างเงี้ย แล้วก็จงปฏิบัติธรรมหน้าที่ของภิกษุใน 70% ของ timing ใน1 day คือการปฏิบัติธรรม จากนั้นก็โปรดสงเคราะห์ ญาติโยมโปรดแสดงธรรมปฏิบัติทำวัดเช้าทำวัดเย็น กิริยานั้นจึงทำให้หลวงปู่หลวงพ่อเราอะ ในรุ่นก่อนๆอายุยืนมากเลยนะคุณว่าไหม เพราะฉะนั้น ธรรมโอสถของพระพุทธเจ้าจึงเป็นยาอันประเสริฐยิ่งที่นักวิทยาศาสตร์บอกว่า มันเป็นวิธีที่เรียบง่ายที่สุดแต่ได้ผลยิ่งที่สุด คุณทั้งหลาย คุณก็เห็นผมป่วยนะ แต่ก็ป่วยอยู่ได้ไม่นานหรอก ร่างกายก็จะมีการเยียวยาธาตุขันธ์ได้ป่วยเป็นธรรมดาเรามีความป่วยเป็นธรรมดา เรามีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดา แต่เมื่อรับมือกับมันได้เราก็สามารถดำรงชีพในการที่เราตั้งสัจจะบารมี นี่คือราตรีที่ 1296 1297 ในการสร้างธรรมส่งธรรมไม่มีวันหยุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ยังคงทำ หน้าที่อย่างนั้นอยู่นะ ขอบคุณคุณทุกคนที่รับฟัง และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน คุณทั้งหลาย สิ่งที่มนุษย์ทุกคน ประสงค์จะให้เกิด สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงเทศ เรื่องทางเกิดของปัญญาไว้ว่า ปัญญาและเหตุผลทั้งหลายจะแสดงออกมาในรูปแบบความคิด คือเราต้องคิด ให้ดีคิดให้ถูกคิดให้ชอบ ปัญญาจึงจะทำงานได้ในสภาวะดังกล่าว พูดกันง่ายๆคือเอาปัญญาไปใช้คิดให้มีเหตุมีผล ความคิดจึงเป็นพลังงานสำคัญ หากเราไม่คิดให้ถูกให้ชอบก่อน ปัญญาจะไม่ปรากฏขึ้นเลยครับ ปัญญาจะไม่มีวันฉายแสงขจัดความมืด เพราะความเศร้าหมองนั้นจะมาคลุม จิตคลุมใจคุณ ในทางตรงกันข้าม ถ้าเรา ไม่คิดให้ผิดไม่ชอบความรู้ไม่ถูกก็จะปรากฏ ความคิดอันมืดมนจะครอบคลุมความทุกข์ร้อนใจ ก็จะทำให้ชีวิต ลำบากได้ความคิดนี้จึงสำคัญนัก ในฐานะสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จึงได้ส่งมอบคำเตือนว่า พึงระวังความคิดให้ดีครับ เพราะความคิดคือเครื่องเปิดทางให้แสงปัญญาฉาย อย่าเอาความคิดอันมืดมนของคุณมาปิดกั้นทางของแสงปัญญาเด็ดขาด คนไหนที่ตกอยู่ในความมืด ให้นึกถึงคนตาบอด ถ้าคนตาบอดมองโลกนี้ไม่เห็นด้วยความมืดมิดเพียงใด คนใจบอด ก็ตกอยู่ในสภาพมองไม่เห็นเช่นนั้น ดังนั้น จงมีปัญญาด้วยรสแห่งเมตตาอันชุ่มเย็นนัก นี่คือพระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก องค์พระสังฆราชองค์ที่19แห่งสยามประเทศ น้อมกราบ ด้วยเสียงกล้าวกายใจจิตวิญญาณ ทุกประการครับ สุดยอดเลยนะ ไม่ต้องเยอะ แต่เพียงเท่านี้ มันเกิดพลานุภาพทันทีคุณทั้งหลาย มีแต่เรื่องราวดีๆนะ นานมาแล้ว มีมนุษย์คนหนึ่งเดินเข้าไปในถ้ำถ้ำหนึ่ง บนเส้นทางมืดๆที่แคบและคดเคี้ยว เขามองเห็นแสงสีทองสว่างจ้าออกมาจากคูหาหนึ่งของถ้ำครับ ชายคนนั้นจึงเลือกเดินตามแสงไปจนถึงโถงถ้ำกว้าง เขามองเห็นวัตถุชิ้นหนึ่งขนาดไม่ใหญ่วางอยู่บนแท่นศิลากลางคูหานั้น มันส่องแสงสีทองสว่างจ้าและสวยงามที่สุด เขาเดินเข้าไปหาและเอื้อมสองมือหยิบวัตถุนั้นขึ้น ปรารถนาอยากได้มาเป็นของตน มนุษย์ผู้นั้น ตัดสินใจขโมยวัตถุสิ่งนั้นมาเป็นของตัวเองทันที และเก็บซ่อนไว้ในหัวใจอย่างหวงแหนครับ วัตถุที่ส่องแสงสว่างนั้น หาใช่สิ่งของใดไม่ แท้จริงมันมีชื่อเรียกว่าพลังงานของความดีงามความสุขและความรัก ที่มันแผ่แสงกระจายไปเพื่อให้ทุกสิ่งในโลกนี้ได้ใช้ร่วมกัน ทันทีที่มนุษย์คนนั้น ตั้งใจขโมยสมบัติของโลก และเก็บมันไว้กับตัวเพื่อ ความรักของตัวเขาเอง การขโมย สิ่งนั้น ธรรมชาติ จึงอนุญาตให้มนุษย์ มีหัวใจอันส่องสว่างที่สุดและสวยงามที่สุดมานับตั้งแต่วันนั้น ในบรรดาสรรพสัตว์สิ่งมีชีวิตทั้งหมด มนุษย์จึงได้คุณสมบัติวิเศษของหัวใจแห่งความเมตตาความรัก และความหวังดีความสุข อยู่กับตัวกับตน อนิจจา เวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไป ความวิเศษจากหัวใจที่มนุษย์ได้ครอบครองไว้นั้น มันค่อยๆหม่นหมองลงไปอย่างไม่น่าเชื่อ ธรรมชาติจึงได้ฝากบทเรียน หนึ่งประการ มอบผ่าน เสียงจากธรรมชาติที่ดังก้องไว้ว่า มนุษย์ทั้งหลาย ล้วนได้สมบัติของหัวใจแห่งความดีงาม ความสุขและความรัก อย่างเต็มพลังสูงสุดเท่าที่สิ่งมีชีวิตในโลกนี้จะมีได้ มนุษย์ได้มันไว้แล้ว แต่บัดนี้หัวใจนั้นกลับไม่เคยส่องสว่างอะไร เพราะมนุษย์ขาดคุณสมบัติสำคัญอยู่ข้อหนึ่ง หากมนุษย์ทั้งหลาย ที่ได้ยินเสียงธรรมนี้อยู่ ปรารถนาจะให้หัวใจนั้นส่องสว่างดังเดิม ดังคุณวิเศษอันปรากฏของหัวใจนี้ มีวิธีเดียวเท่านั้นครับ คือการลงมือทำเพื่อผู้อื่นครับ มนุษย์ปฏิเสธทันทีว่าไม่มีทางหรอกใครจะไปทำเพื่อผู้อื่นได้ แต่เชื่อเถอะ มันไม่ใช่เสียงปฏิเสธจากมนุษย์ทุกคนหรอก ผมเชื่อเหลือเกินว่า มนุษย์ทุกคนที่ได้ยินเสียงธรรมนี้อยู่ณเวลานี้ ไม่ว่าคุณจะหลับหรือตื่นก็ตาม หัวใจของการทำเพื่อผู้อื่น คือการสร้างประโยชน์ สู่โลกกว้าง ย่อมบังเกิดขึ้นในใจคุณ เป็นแน่เป็นแท้ เพราะผมมองจากตรงนี้ไป ผมเห็นทุกหัวใจที่อยู่ณเวลานี้ ยังส่องสว่างเหลือเกิน ในนามครอบครัวธรรมปัญญา ขอน้อมอนุโมทนาสาธุการ กับทุกหัวใจ ที่มีความเสียสละและทำเพื่อผู้อื่น ไม่คิดเพื่อตน แต่คิดเพื่อคนทั้งโลก ยิ่งคุณสามารถสร้างหัวใจที่มีขนาดใหญ่และกว้างขวางเช่นนั้นได้ มันจะเป็นการ ที่งดงามเหลือเกิน เท่าที่เราได้เกิดขึ้นมา ขอน้อมอนุโมทนาสาธุการ ในนามครอบครัวธรรมปัญญา นี่คือวงบุญฆราวาสประกาศธรรม สาธุ สาธุ สาธุครับ